พี่พูดถึงเกมวันนี้นะครับ
พูดถึงเกมวันนี้ก็เราดูได้ดูเกมของทางญี่ปุ่นมา เเขา ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องการเคลื่อนที่ดูจากสองแมตช์ที่ผ่านมาเขาเคลื่อนที่ดีเขาให้เคลื่อนที่แต่เขาจะมีปัญหาหลักๆเลยคือเวลาที่เรา โดนคู่ต่อสู้ pressing เข้าบอลหนัก เขาจะมีปัญหามาก
ไทยในเกมกับอินโดกับวันนี้พี่เหมือนคนละทีมเลยครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ ด้วยแมตช์ที่แล้วเราเล่นได้มันต่ำมาตรฐานก็พยายามดึง เขาเรียกว่าอะไรดึงจิตใจดึงความมุ่งมั่นของเด็กออกมาดึงศักยภาพของเด็กทุกคนออกมาทำให้เห็น เราพี่ทางผมเชื่อมั่น กับนักกีฬาทุกคน ที่สามารถจะชนะ ญี่ปุ่นได้ ก็แค่แค่ปลุกเร้านักกีฬา ให้กลับมามีชีวิตชีวาแค่นั้นครับ
พี่พูดถึงจุดที่ประทับใจเป็นพิเศษให้กับลูกทีมหน่อยพี่วันนี้คืออะไร
จุดที่ประทับใจเลยคือก็จะมีสองช็อตก็คือลูกที่เราเสียลูกโทษจุดสองแล้วประตูเราเซฟเจ้าฝ่ายเซฟแล้วก็อีกช็อตหนึ่งเราโดนยิงนำ และเราสามารถกลับมายิงแซงเขาได้ อันนี้ภูมิใจกับนักกีฬามากที่ไม่ย่อท้อ
ฝากถึงแฟนๆนะครับนัดต่อไปฮ่องกงแล้ว
ก็ ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยครับช่วยติดตามเชียร์ฟุตซอลหญิง ทีมชาติไทยด้วยครับ เราจะทำให้เต็มที่ กับรายการนี้เพื่อให้ได้ไปฟุตซอลโลกครับขอบคุณครับ